เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเจ๊กจะพาท่านผู้ชมมาดูเนาะไฟที่เบาเจ๊กเล่าให้ฟัง ก่อนเนี่ยครับ ว่าไอ้ อยู่ๆเบาเจ๊กใช้ไอ้ตัวไอ้เนี่ย ไอ้แรงไฟสูงแรงสูงเนี่ยครับ เนี่ย ไปฉีดหลอดไฟมัน <laughs> เพื่อที่จะเอาโคลนออก อย่าเลียนแบบนะมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ตัวนี้ไฟตัวนี้มันดีใช้ได้อยู่แต่ไอ้ไฟตัวนี้ <laughs> มันใช้ไม่ได้เนาะอย่าเลียนแบบเอาไอ้ที่ <laughs> ไอ้เครื่องดันไอ้น้ำนะครับไปฉีดตามรูมันแรงๆนะถ้าไม่งั้นก็จะเสียเงิน นะครับเดี๋ยวไปเราแจกลองไฟดูเนอะคือมันจะบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดอ่ะ เลยตัดปัญหา ซื้อใหม่ เนี่ย <laughs> เห็นหรือยังท่านผู้ชม ฝั่งนี้ติดนะครับ1 2 3นะครับ แต่ฝั่งนี้ติดฝั่งนี้มันไม่ติดอ่ะ1 2ข้างล่าง เสียดายขนาด ขยับมันก็บดดังมันบดติดเห็นปะ มันติดอยู่ข้างเดียว ก็เลยเอามาสั่ง มาใส่ใหม่ ไม่ยอมติด นี่แหละครับ เสียเงินโดยไม่ใช่เหตุ จริงๆไฟรุ่นนี้มันก็ แข็งแรงใช้เวลาใช้อายุการใช้นะก็นานนะ มาเสียเงินตรงนี้อีก <laughs> ตัวนี้ไปใช่แล้วเหลือมันติดอยู่ข้างเดียวเราจะเอาไปติดตรงไหนดีว่า <laughs> เหลือข้างนี้ข้างเดียวที่ใช้ได้ เราจะเอาไปติดตรงไหนดีว่า
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ครับ บ่าวแจ็คสั่งของอีกแล้วนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม คือว่ามันมีเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะครับท่านผู้ชม คือบ่าวแจ็คใช้ ล้างรถเนาะล้างรถก็ใช้ เครื่องล้าง แรงสูง ไปฉีดตรงที่สปอตไลท์อันเก่าที่รถของบ่าวแจ็คอะมันเป็นโคลนเนาะ มันเป็นโคลนแล้วก็เห็นมัน เห็นสกปรกอะบ่าวแจ็คก็เลยแบบฉีดแบบ ตรงๆเลยอะฉีดสายตรงไปฉีดแรงสุดอะ ฉีดให้เอาโคลนออกเนาะตามช่องตามช่องนะเนี่ยช่องมันตรงเนี้ยท่านผู้ชม ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดู หลอดไฟตรงนี้นะสปอตไลท์จริงๆอะของเขาดีแหละ ไฟของเขาก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะ เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตรงรูตรงเนี้ยมันมีไอโคลนมาติดอะแล้วบ่าวแจ็คก็เลย <laughs> เอาไฟฟ้าไอใส่ เนี่ยเครื่องปั๊มแรงสูงอะเครื่องปั๊มแรงสูงอันเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย แรงสุดๆนะก็ฉีดนานอะฉีดจนไอ้ขี้โคลนออกอะผลสุดท้ายมาท่านผู้ชม <laughs> หลอดไฟเสีย <laughs> เอาไปมาหลอดไฟเสียแบบเป็นหยังเพราะว่าเราผิดเองเนาะเพราะว่าเราไอฉีดแบบใช้เวลาฉีดนานแล้วก็มันคงจะ วงจรมันก็คงจะเพี้ยนเพี้ยนไปเลยแต่บางทีมันดับดับติดติดอ่ะดับดับติดติดเนาะไอตัวเนี้ยไอตรงหลอดมันอ่ะดับดับติดติดบ่าวแจ็คเลยเปลี่ยนเลย ก็เลยสั่งของออนไลน์ และอีกอย่างคือหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องอยากจะได้แบบใหม่ อยากจะได้แบบใหม่กันเลย สั่งออนไลน์นะครับ มาเดี๋ยวบ่าวแจ็คแกะให้ท่านผู้ชมดูนะว่าบ่าวแจ็คสั่งไอ้สปอตไลท์แบบไหนเนาะ สั่งสปอตไลท์แบบไหน แกะให้ดูเลย อันนี้บ่าวแจ็คซื้อมา 3,000 กว่าบาทนะครับสปอตไลท์อันนี้ 3,000 นิดๆนะครับ เนี่ยครับ นี่กล่องมันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ โอเคแกะห่อมาดีเหมือนกัน แต่บ่าวแจ็คก็ตัดไปเลย อันเก่าจริงๆแล้วอันเก่ามันก็ใช้ได้นะตอนนั้นเนาะแต่เราผิดเองที่เราไปใช้ ไอ้ความแรง นะครับท่านผู้ชม MDL 504 นะครับ 5004 นะครับ Headlight มันมีขาวเหลือง ในตัวนะครับ แสงนะครับ มีแสง cut off ในตัวนะครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ตอนนี้ก็ สั่งออนไลน์ ประมาณ 3 วันนะครับถึงได้ครับ เนี่ย งาม <laughs> อยากได้ มีของ MOTOWOLF นะครับ มีของ MOTOWOLF เขาจะมีไอ้พวก เขาจะมี ไอ้ตัวน็อตมาให้เนาะน็อตมาให้แล้วก็ไอ้ตัว ยางรองและยางยึดอ่ะ บ่าวแจ็คติดตั้งเองไม่เป็นหรอก เดี๋ยวก็ไปให้ช่างเขาติดตั้งให้ แล้วก็จะมีไอ้ตัวสวิตช์ ไฟสแตนเลส ไม่เป็นสนิมนะครับ เปิดปิดเปิดปิดนะครับ บ่าวแจ็คก็ดูรีวิวแล้วนะครับ แล้วก็มีไอ้ตัว MOTOWOLF ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรน่าลืมละ เนี่ยครับ ก็ ยังไงเดี๋ยวบ่าวแจ็คติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ตัวนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือขาจับ หมุนได้เท่าไหร่นะ360 องศาเลยนะ หมุนรอบทิศทาง เอาออกมาให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า ไหนๆเอาออกมาแล้วเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ นี่หลอดไฟ อย่างนี้ 3,000 หน่อยๆนะครับ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ตัวนี้ก็คือขาจับ โอ้ย รู้สึกว่าแรงไฟมันจะ แรงเหมือนกันนะ บ่าวแจ็คดูในรีวิวแล้วอะ นี่ เห็นปะ ก็หมุน ให้ทั่วทิศทางแล้วเราก็ล็อกมัน มันมีน็อตล็อกของมัน เดี๋ยวค่อยประกอบ อันนี้ไม่ออกอะมันยังมีอยู่ในเนี้ย มันยังมีอยู่ในเนี้ย ครับเซตนี้นะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ๊กก็สั่งออนไลน์มาในราคา 3,299 บาทนะครับ 3,299 บาท ก็หน้าตามันเป็นแบบนี้เนาะคือไฟสปอตไลท์2ไส้นะครับไฟสูงไฟต่ำควบคุมด้วยสวิตช์นะครับกำลังไฟก็สูง60 วัตต์นะครับไฟต่ำก็60 วัตต์นะครับ ไฟผสม65 วัตต์ รองรับไฟ 12 30 โวลต์นะครับ ความไกลของไฟส่องนะครับ300นะครับ300 เมตรเนี่ย ค่าแสงขาวนะครับ 6,000 นะครับ ค่าแสงเหลือง 3,000 นะครับ กันน้ำ นะครับ นี่แหละครับ ชุด control กล่องควบคุมรีเลย์สวิตช์ปลั๊กกันน้ำพร้อมสายยาวนะครับ 2.5 เมตร แสงไฟนะครับแสงเหลืองแสงขาวเนาะ แล้วก็แสงขาวแสงเหลืองเปิดพร้อมกันมีกระพริบสลับทีละข้างก็ได้นะครับกระพริบพร้อมกันสองข้างก็ได้นะครับน้ำหนัก นะครับ 2 kg นะครับ โอเคเลยครับชอบครับชอบแต่เดี๋ยวจะไปติดตั้งก่อนเนอะ